สำหรับคลิป รถอัดฟางนะครับผมเนาะสำหรับคลิปรถอัดฟางนะครับโอ้เฮ็ดคลิปล้าง format เครื่องแหมแล้วว่าที่นี่ คลิปมันหายครับผมต้องขอโทษขออภัยด้วยเด้อครับผมในสำหรับคลิปรถอัดฟางนะครับผมนี่ว่าจะเอามาลงให้เต็มคลิปนั่นแหละครับผมพอดี format เครื่องนะครับผม พอดี format ล้างเครื่องล้างข้อมูลนึกว่ามัน save ไว้แล้วนะครับนึกว่า save คลิปไว้แล้วพร้อมที่สิจำหน่ายแล้วแล้วบัดที่นี่มัน พอมาเบิ่งอีกรอบนึงเอ้า คลิปที่ตัดต่อไว้หายก็เลยแบบเอาค้นหาดึงข้อมูลขึ้นก็ดึงข้อมูลขึ้นบ่ได้เด้อครับสำหรับคลิป รถอัดฟางโอ้ตายเสียดายครับขอโทษเด้อครับผมขอโทษที่หลายเด้อครับผมอุตส่าห์ไปถ่ายได้มาแบบ <coughs> บักงามครับผมแล้วก็ ตัดต่อไว้แล้วด้วยแล้วอย่างดีเนาะครับผมโอ้ว่าเสี่ยวมาลงให้เบิ่งนะครับผมโอ้พลาดอีหลีต้องขอโทษทีมงาน แล้วก็ต้องขอโทษทุกคนแล้วครับผมเนาะ FC ทุกคนแล้วก็ทุกๆคนทุกๆท่านเลยนะครับผมเนาะที่รับชมกัน มายาวนานนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันต้องขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับรถอัดฟางนะฮะผมก็เลยได้แต่ภาพนิ่งอย่างดีพอดีพอดีนะครับได้ถ่ายภาพนิ่งไว้ คันบ่มีภาพนิ่งนี่โอ้ย่านตายย่านบ่โอ้ยภาพก็เลยแบบก็เลยได้ภาพนิ่งมาลงไว้ให้นะครับภาพนิ่งก็มีแค่ซ้ำนี่ ได้ถ่ายไว้ซ้ำนี่นึงครับผมถ่ายภาพนิ่งผมก็เลยแบบโอ้คลิปตัดไว้อย่างดีนะครับผม นึกว่ามัน save ไว้แล้วที่ไหนได้ format ล้างเครื่องล้าง เมมล้างเครื่องล้างอิหยังใหม่แล้วบัดที่นี่พอมาเปิดเบิ่งอีกเที่ยนึงว่าคลิปที่ตัดต่อไว้ มันถูกล้างไปนำนะครับผมก็เลยโอ้ตายหา เลยเดี๋ยวบ่เป็นหยังเนาะครับผมคิดว่าน่าสิว่าเป็นหยังเดี๋ยวโอกาสหน้าเนาะครับผมเนาะโอกาสหน้ามันก็ต้องมีอีกเดี๋ยวผมสิไปหาถ่ายคลิป แบบนี้เนาะครับลงมาให้เบิ่งเนาะครับผมเนาะต้องขอโทษขออภัยหลายนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เลยได้เฮ็ดคลิปนี้นะครับผมมาเป็นภาพนิ่งเนาะครับผมเนาะครับผม
แล้วครับต้องขอโทษทีมงานพร้อมนะครับโอ้อุตส่าห์ได้
ก็เลยแบบ โอ้ยแบบ
มีพระเอกรับเชิญมาพร้อมเนาะครับโอ้คลิปอัดฟางเนาะครับผมเนาะเสียดายน้ำอยู่เสียดายครับอีดีเอาโอกาสยากนะครับผมมาที่มีพระเอกหน้าร้อนหน้าใสเนาะครับผมเนาะ พลาดแรกเอาไปโอกาสหน้าเนาะครับผมโอกาสหน้าคลิปนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีนะครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับท่านที่รับติดตามรับชมก็ขอให้ร่ำๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงถูกหวยลอตเตอรี่นะครับเด้อติดตามกันไว้นะครับให้กำลังใจกันครับผมครับผมสวัสดีครับ